นาโตะ
ยุทินเนี่ยเขารู้
นี่ในขณะที่ยังไม่ถึงร้านผม
เขาเป็นกาดให้ผมหมดเลย
ยังไม่ถึงร้านผม นี่
กาดเราเพียบเลย
นายแพทย์อยากรู้ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ทำไมเป็นอะไรเยอะ
แพทย์หญิงอะเหรอ
ผู้หญิงอะว่าผู้หญิงสวยๆอย่างนี้ทำไม
ผู้หญิงสวยเนี่ยแบบเนี้ย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเนี้ย
มันเป็นอะไรกันเยอะ
เป็น โรควิตกกังวลกันเลยวิตกจริตนะแบบ
รู้ได้ไง
นี้ที่เขารู้นะ
เอกคงรู้เลย
เพราะว่าจะโดนหนุ่มๆที่เป็นโรคฮิสทีเรีย Hysteria of repulsive of the man nigger
แปลว่าอะไร
Hysteria repulsive of the man nigger นะ Hysteria repulsive of the man nigger
เออ
เป็นโรคฮิสทีเรีย
นี่ไง
ในเพศชายฮิสทีเรียควย
นี่เอาขวามือ มาจอดให้อยู่ขวามือ
เขาจะเป็นอารมณ์ทางเพศแบบที่ไม่จบนะหมอเรียนรู้นะ
เอก
ผมอ่านดูที่เรียนรู้เมื่อเขาเป็นอารมณ์ทางเพศไม่จบเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าจอดรถในวัด
ผู้หญิงเขาไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าเขาเสร็จแล้วทีมันจึงเป็นวัดเนี้ยเลย
อืม อืม
วัดเนี้ยที่มากับ
อ๋อนี่ไม่ใช่วัดนี่โรงเรียนเหรอ
โรงเรียนคงคาราม
โรงเรียนคงคาราม
ซึ่งเนี่ย
วัดด้วยอ่ะ
แหละที
อยู่ในวัดโรงเรียนอยู่ในวัดปะ
่วัดเนี้ยที่ผมมาวันนั้นแหละ
ใช่ไหม
อืมใช่ใช่อยู่ในวัดโรงเรียน
มากับอภิชาติลูกเครือเพราะว่า
อนุชาตินุชเครือคือใครวะ
เขา อภิชาติลูกเครือที่โพสต์ปืนมาด่าผมหน้าเลดแรง
อืม
พ่อเอกคุงนะไม่รู้จักพ่อเอกคุงเหรอ
เขา
ใช่ปะ ป่าชาติอ่ะใช่คนเดียวปะ
ใช่ไหมใช่ตาชาติใช่ไหมอนุชาตินุชเครืออ๋อ ว่าเป็นใครเห็นพูดหลายทีแล้ว
พ่อ
เดี๋ยวเรารอผู้หญิงในรถนะผู้หญิงก็ลงไปทำผมนะแล้วเดี๋ยวเราไปตัดผมเพราะต้องมีใครอยู่กับเขาคนหนึ่ง
มั้ง พ่อ ล่อซื้อได้อย่างนั้นนะคือไปล่อทำเป็นเอาเงินน่ะ
ขวามือตรงมอเตอร์ไซค์จอดใช่ไหมยักษ์
ผมบีบนวดให้แล้วเงินให้ผมเรื่อยนะคือการ
อ๋อไปบีบด้วยเขาแล้วเขาให้ตังค์ไหม
ล่อซื้ อบริการในวัยรุ่นได้
ไปบีบด้วยเขาแล้วเขาให้เงินไหม
เข้าเลทอย่างนั้นน่ะ เลทที่ว่าล่อซื้อจึงได้
ฮะไอ้คง
เข้าคุกไปนานแล้วที่บางกวาง
ไปบีบไปด้วยเขาเขาให้ตังค์ไหม
ให้แบบล่อซื้อไง
เหรอ
เป็นแนวแอบจิตอย่างนั้นนะเขาไม่ชอบ เชื่อ
ใครอ่ะ
พี่สาวไม่ชอบเขาเห็นหมดแหละ
ไม่ต้องลงไอ้คงไม่ต้องลงไอ้คงอยู่กับต่องในรถเนี่ยร้อน
โปรแกรม เดี๋ยวผมจะเป็นการ์ดให้ไม่ต้องจอดให้พวกขายพวงมาลัยขาดเข้าใจผมนะ
ไม่ต้องจ่ายพวกขายพวงมาลัย
มันเป็นซอมบี้ชิล
ไอ้เอาที่ขายพวงมาลัยตรงท่ายางนะ
ไว้ใจไม่ได้เลย
เขาขายพวงมาลัยตรงท่ายางอ่ะ
เขตเรา ก็นั่นแหละมันมีบางคน
ทำไมจอดไม่ได้ไอ้คงไม่ต้องลง
ไม่ได
เดี๋ยวให้นิชาเขาลงมาทำผม
้รับ
อ่ะกระเป๋า
วัคซีน ดูแลตัวเองไปก่อนนะ
ค่ะโอเคดูแล
เดี๋ยวจะลงไปดูแลเขา ร้านเขาเล็ก
นี่มียาหมุนดูดทั้งตัวป่ะเดี๋ยวนั่งรอไว้
อะ ยังคอยดูไปสู่ที่บ้านไปดูที่บ้านเดี๋ยวหาให้ แล้วนั่งรอนิชาอยู่ในรถเนี่ย
อย่าลืมมาเซเว่นหน่อยที่มีอะไรนะวางไว้ก่อน
จะอะไรเซเว่นขนมเหรอ
บุหรี่ที่โทรศัพท์โต้
ไม่ได้บุหรี่ห้าม
ทำไมครับ
ไปถูที่บ้าน
ใครเดินทางญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวทำผมนะมีอะไรก็บอกผมเนี่ย
เดี๋ยวเรารอเขาในรถนะ
ผมไม่เป็นตีใหญ่เมืองนนท์ไง โนบิตะที่ว่า
เป็นตีใหญ่เมืองนนท์เหรอ
ลูก ตีใหญ่เมืองนนท์เนี่ยวันนั้นพี่ตีใหญ่ตัวจริงมาไงคุยกันแล้วบอกว่าพี่ตีใหญ่รู้ป่ะ
อันนี้เราพามา
ตีใหญ่ตัวจริงเนี่ยคือสมชาย
ในเมือง วัดมหาธาตุ
สมชายชลิตวงศ์ว่า
เมืองบ้านลาด
ตีใหญ่ตัวจริงที่นำกันปล้นกับผมเนี่ยปล้นร้านทองเยาวราช
เมืองเพชรบุรี อำเภอบ้าน อันนี้ไม่ใช่อำเภอบ้านลาดนี่อำเภอเมือง
แถวนนทบุรีในประวัติเก่าผมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โดยเปลี่ยนทะเบียนรถผมนำปล้นได้สำเร็จนะ
โอ้โหไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวแบทพิทก็ปล้นเหมือนกันปล้นเพื่อว่าตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจไม่ดี
แนวปล้นเนี่ยแล้วเถียลืมแว่นนี่แหละ
เลอะเทอะ
แว่น
ไม่ใช่มีแบทพิทด้วยเหรอ ไป
แบทพิทมีดิมี
ดูหนังเรื่องไหนมา ฮะ
เอาทำเป็นจำไม่ได้
แบทพิทรู้จักโกตองรู้จักแบท พิท
The Soap เนี่ยเขารู้หมดเลย
The Soap คือใคร
กับผมก็เล่นเรื่อง The Soap ด้วย
โซฟมีที่หนังเรื่องโซฟ
Soap แบบมีลองพิมพ์ดูดิ
เดี๋ยวค่อยพิมพ์
Soap ที่หนังแนวปล้นเหนือเมฆ
อ๋อโซฟปล้นเหนือเมฆ
แบทพิทจะปล้นแบบว่าเปลี่ยนทะเบียนรถเลยอะ
เหรอ
ไม่ได้นะการปล้นเนี่ยนะแต่อย่าไปเลียนแบบนะ
อืม อืม
ที่หนังเลยนะที่ใส่หน้ากากนะ
อืม
ผมใส่หน้ากากโจ๊กเกอร์ ปล้น
เอกคุงเล่นด้วยเหรอ
เล่นด้วย
เหรอเล่นคู่แบบแบทพิทเลยเหรอ
ปล้นเหนือเมฆ
สุดยอดปล้นเหนือเมฆ
สุดยอด ปล้นแบบเหนือเมฆเลยอะ ใช้ได้
ไปดูหนังที่ไหนมา
ก็ดูหนังอยู่กล่องโพสที่นั่นโลกประจันเสียเงินนะเขาบอกปล้นได้นะผมว่า
อืม
นั่นหมายถึงว่าปล้นสว่าง
อืม คนสวัสดิ์
แต่ตีใหญ่แบบชัดชัยแบบนิดเนี่ยดีนะแล้วแว่นไปไหน <laughs> ขาดแว่นเลยมั้ย
เออว่าเออว่าไม่มีขาดแว่นเลยโหย
เขามีขายเดอะแว่นมีสองอย่าลืมเนี่ยพี่ก็ต้องรู้แล้วใส่แว่นเนี่ยคือแบบ
ให้ใส่นี้ก่อนให้ยืมใส่นี้ก่อน
ใส่เลยป้อนใส่เลย
ห้ามทำนะ
ไม่ตัด
ห้ามหักอันนี้ให้ยืมใส่อย่างเดียว
ไม่ หักหรอกแว่นสุดเลย
ให้ยืมใส่ อันนี้ให้ยืมใส่
ยืม ยืม
ห้ามหักห้ามอะไรนะให้ใส่กันแดดเฉยเออให้ใส่เท่โอ้
ยืม โอ้อย่างเงี้ยดีขอเลยได้ป่ะ
ไม่ได้ดิ
ทำไมอะโหพี่ไม่รักกันเลยอะแต่ใส่ไว้ผมแพ้อย่างเงี้ยดีแล้วสายตาเนี่ยชัดเลย
โอ้โห พูดแบบนี้
ขอเลยไม่ได้อะขอแว่นนะ
ให้ได้
ให้ได้ แต่เนี่ย
นี่แว่นของนิชาเขา
ระหว่าง ก็เดี๋ยวเนี่ยใส่ไปเลยละอย่างเงี้ย เนี่ยชัดเลย
เอกคงไม่ชอบแว่นแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
ชอบ
ไหนบอกชอบแว่นแบบตีใหญ่อันนี้มันดัดไม่ได้นะ
แบบเนี้ย ไม่ต้องดัดแล้วใส่มันพลาสติกเงี้ย
ถ้าพูดอย่างเงี้ย
ใส่พลาสติกเงี้ย
ให้ยืมไม่ได้เหรอ
ฮะเดี๋ยวว่าค่อยว่ากัน
ให้ยืมก่อน
ยืมเดี๋ยวรอพี่ก่อนเดี๋ยวใส่ไว้เงี้ยดีแล้วคือป่ะ
ชอบถ้ายืม
เดี๋ยวคุยกับเขาคุยเขาเลย
เดี๋ยวคุยให้ถ้าชอบใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวคุยแล้วนะพี่ขอเลยได้ป่ะ
ขอเลยเหรอ
ขอแว่นเลย
เดี๋ยวเขามาแล้วค่อยขอเขา
เดี๋ยว
ทำผมอยู่
ถ่ายไว้ก่อนนะ
ได้
สว่างแล้ว คือจริงๆใส่แล้วหล่ออ่ะ
รอดิ
เหมือนตีใหญ่สมใจนึกเหมือนแหละไว้
โคตรเหมือนเลยตีใหญ่ตีใหญ่สมใจนึก
เนี่ยด้านเก่าเลยตีใหญ่ของสมใจนึกกันแล้วเตตะกุลน่ะเสร็จเลย
เสร็จเลย
พอขึมแล้วพอ
ชอบจังเลยแว่นเนี่ย
เขาก็เหมือนกันใส่ขาแว่นไม่ได้เลย
กี่อันก็ไม่พอ
เขาขาแว่นไม่ได้นะ
ขายขาดแว่นไม่ได้
ตีใหญ่สมชายชลิตวงศ์
ตีใหญ่เลยเอกคง
เหมือนกันนะพวกตีใหญ่ขัดแว่นไม่ได้เลยเลอแบนเป็นเพลงว่าหลงรักสาวแต่แว่นเลอแบนมันดูเก๋ดีอ่ะ
เหรอ เพราะอะไรอ่ะ อ๋อ
จริงๆนะ
จริงๆเนี่ย
ถ้ามันขาดไม่ได้ยังเป็นขาดแว่นไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
ครับ โอ้ ขาดแว่นไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
เสือซ่อนเมียนี่ซ่อนสุดๆเลยนะ
เหรอ
ซ่อนกึบเลยนะ
หลัง หลังแว่น
ก็เลยบอกว่าส่งหุ่นยนต์เรียบร้อยหมดเลย
หลายคนนะที่หลังแว่นเลยแบนซ่อน
นะ นี่
รอยน้ำตาไว้อะ
เชื่อมันเชื่อสนิทเลย
เออ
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 งงเนี่ย
งงเลย
ไม่งงเลยหรืองงว่าเหวอนะ
เออ ชอบจริงเลยแว่นเนี่ย
เชื่อเดี๋ยวว่า ถ้าพวกแนว ดวงเหมือนเลิกดาวไถดาวโจรนะเขาเลิกดาวโจรนะผมเลิกดาวไถมาประโคจรกัน
อ่า อ่า
เธอมีเชื้อเจ้าหรือเชื้อโจรนะ
เออมีเจ้ามีโจร
มาดองกันตีแย่ว่าดีป่ะ
ดี
สดๆเลย พี่ป๋องรู้ว่าอ่าน ใจผมไม่ได้เลยใช่
ก็ต้องอ่านใจคนไม่เป็น
ไม่ใช่คือคนนักอ่านใจผมไม่ได้เลย
ใครอะ
เอเลี่ยนมันยังอ่านใจผมไม่ได้
เอเลี่ยนนะ
อย่างนี้ผู้ชายงี้ยิงปืนแม่นยิบหายเลย
เออ
อ่านใจไม่ได้
แล้วนี่ตกลงจะเอาจริงๆหรือไม่เนี่ย
เอาดิอันนี้ถนัดเลย
ให้ยืมก่อนไม่ได้เหรอ
ปืนหนาหน้าไม้ครบยังไว้ป้องกันเนี่ยครบแต่ละชาติดิ
เออ
วันนั้นพาไปก็
ไม่ก็ต้องให้ยืมเฉยๆได้ไหม
ยืมไม่ได้
ก็ต้องเก็บไว้ใส่ขับรถ
แล้วพี่จะเอาไงหลายใจวะ แต่ว่าเอาตัวนี้เลยไม่ได้อ่ะ
อยาก อันนี้แว่นสายตา
แล้วถ้าตอนนี้เดี๋ยวว่ากันแต่ไปก่อนนะ
ให้ยืมก่อน
เดี๋ยวค่อย confirm มานั่นแหละ
ก็ต้องซื้อไว้เอกคุงแล้วตั้งหลายอันที่บ้านอ่ะ
ผมเอาทรงนี้เอาตัวนี้นะ แต่ตอนนี้คือผมเอาตัวนี้เลยนะ
จะเอาใช่ไหม
คือว่า เอาดิเอา
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
อยากเอาไปอยากได้ให้
ด้วยครับ
อ่านวดขา
ไม่ต้องห่วง
นวดขาเนี่ย
พี่ก็รู้ผมจะให้ผมเล่าเรื่องไหนเนี่ย
อยากได้
ผมเนี่ยดีใจมากจะกลับญี่ปุ่น
เรื่อง ดีใจยังไง
ต้องอยู่ญี่ปุ่น
นะ
แต่ใหญ่จะไปญี่ปุ่นหมดเลย
เหรอแต่ยายอยู่ญี่ปุ่น
ทั้งทีมและทีมพระเอกจะไปญี่ปุ่นก็ได้
เหรอ ชอบโกตองชอบนะเวลาเอกคุงยิ้มแบบรอยยิ้มมีความสุขอะรอยยิ้มซ่อนความสุขรอยยิ้มมันซ่อนความสุขไว้อะ
อันนี้ใครเคยเจอเบนนะจริงเหรอคนนี้มีเสน่ห์
มีเสน่ห์มาก
เหรอ ตายหาหนีดาวที่แบ่ง เชื่อไหม เขารักทำไมผมไม่รู้ทำไมใครๆก็รัก
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ผมรู้แล้วทำไมรัก ผมรู้แล้วทำไมเขารัก
ทำไมอ่ะ เอาเอกคุงมันหล่อ
ไอ้ชาติไม่ต้องไปรักหรอกเชียน นะ ที่ชื่อวิเชียรผันอากาศไม่ได้ผิดนะ
อืม
เขาไม่ได้ผิดนะ สมชาย เชียนไม่ได้ผันอากาศนะ
เออ
เชียนลำคุณนำวงนะเวงโขงนะแกไม่ได้ผิดนะแกรักผมนะ
เออ เอ อไม่ผิดไม่ผิด
แกพาผมไปนะวิเชียรนำวงแล้วเวียงโขงนะ
เออ
นำวงโขงพาไปลงน้าหน้าทองนะ
อ๋อ
ถึงมีเสน่ห์เลยนะ
โอ้หล่อมาก
รู้ว่าพาไปลงหน้าทองวัดโคตรดังเลย
อืม
หลวงพ่อที่มาเนี่ยลงหน้าทองให้แบบ
สุดยอด
พระหน้าเด็ก
ไม่น่าสาวรักสาวหลงหน้าดู
แบบเนี้ย
ฝากช่องให้หน่อย
หน้าทองนี่เรื่องจริงนะ
ฝากช่องหน่อยไปละ
เดี๋ยวจะลงให้เลยนะลงให้นะหน้าแข้งเรื่องโง่
ไม่ต้องลงอ่ะ ฝากช่องให้หน่อย
ฝากช่องศรีพรตอนฉิมชีวิตชอบเดินทางเลยนะเดี๋ยวเดินทางแล้วฝากช่องโกตองก๋วยเตี๋ยวเรือด้วยนะ
อืม
โกตองก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ by บายโกครับ
ไม่ได้ไปไหนอะเดี๋ยวว่าพังในรถเดี๋ยวแว่นเนี่ย
บายโกครับบายโกครับ
เดี๋ยวพังในรถเนี่ย
โกเด้ง และก็
ทูจ้าปลาภัย
ก๋วยเตี๋ยวเรือทูท่าประภัยชายสี่หมี่เกี๊ยวด้วย
โอเค
นั่นแหละอารธรรมตีใหญ่เมืองนนท์
สุดยอด
ไป